สวัสดีครับ สวัสดีมากครับ ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงสิใจเย็น
ว้าว เยอะมากเลย
ค่ะโอเคพร้อมนะคะทุกคน
ครับผม
โอเคค่ะพี่นนท์ค่ะ อี พี ศูนย์สามกับสุรุ่ยสุร่ายคอนเสิร์ตค่ะ
ครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างคะแค่ชื่อ อี พี ก็รู้แล้วว่าเราจัดเต็มจริง
เออใช่ แสดงว่าสุรุ่ยสุร่ายในความหมายเราน่าจะต่างกัน
อ่า
อ่าแต่ก็แต่ก็พูดพูดถึงสิ่งเหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เราอยากจะแบบ
ค่ะ
ไม่อยากจะ อย่างราคาบัตรเราก็ขี้เกียจคิดแล้ว เราก็เอาชื่อ
อ๋อ
อี พี มาตั้ง สามร้อยสามสิบสาม
อือหือ
หรือรวมไปถึงสิ่งสิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้น song list เพลงที่หลายๆคนอาจจะอยากได้ยิน แล้วเราไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เล่น เพลงไหนบางเพลงที่เรายังไม่เคยได้เล่นเลยเราก็จะเล่นที่นั่น
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะเขาเรียกว่าคาดหวังกันตั้งแต่ชื่อคอนเสิร์ตที่คิดขึ้นมาคำว่าสุรุ่ยสุร่ายอันนี้คิดมาจาก
แล้วก็ ทำทำไมอะคาดหวังทำไม
อ่าทุกคนคาดหวังอยู่แล
มันไม่จำเป็นเราบางอย่างเราแค่รับรู้แล้วก็รับรู้ไว้ก็พอ
้วอ่ะ
ไม่งั้นถามเลยความสุรุ่ยสุร่ายของเรา
อืม
มันเป็นยังไงในความหมายของนนท์
ที่ผ่านมาผมมัธยัสถ์มาตลอดอะ
อ่าใช่พี่ว่ามันพี่ว่ามันตรงกันข้ามถ้าพูด
ผมผมเป็นคนมัธยัสถ์มาตลอด แต่ว่าในแง่ของการทำงานเราก็จะพยายามทำอะไรที่ เราเราทำได้เราก็อยากจะทำ
อืม
อะไรเงี้ยแต่ว่าในในครั้งนี้เราก็อยากจะทำมากขึ้นไปอีกคือสำหรับผมผมว่า career path ตอนนี้คือการที่อยู่ในวงการนี้แล้วเราเราพยายามที่จะให้อะไรกับคนดูได้บ้างอะไรเงี้ยเราพอที่จะให้อะไรได้บ้างภายใต้ข้อจำกัดต่างๆ แต่พอมันเป็นคอนเสิร์ตของเราเองเรารู้สึกว่าเราอยากให้ข้อจำกัดนั้นมัน
อืม
มันออกไปสัก อี พี หนึ่งอะไรอย่างงี้ให้เราสามารถคิดอะไรได้ได้มากขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างอย่างเราเล่น
อืม อืม
Impact เนี่ยปี อี พี ศูนย์สองเนี่ยเราก็ขึ้นไปบนหลังคาสุด
อ่
อ่
ของ
า
า
Impact แล้วตอนลิฟต์เปิดตัวอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ก็นั่นนั่นก็เป็น Limitless อย่างหนึ่งแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากทำไม่ได้อย่างนั้นแต่คงไม่ถึงขั้นแบบเอาหลังคา Impact ออกนะ แต่หมายถึงว่า
อ่า
เราอยากดีไซน์หรืออะไรต่างๆ song list เอ่อ production ต่างๆ หรือรวมไปถึงแบบ visual
อืม
สิ่งที่จะเกิดขึ้นเซอร์ไพรส์ต่างๆ ให้อยู่ในนั้น
ซึ่งจริงๆเราทำดีมาตลอดมากๆแล้วแล้ว
อืม
เหรอครับ
คราวนี้ทุกคนก็เลย
คำถาม
ทุกคนก็เลยแบบว่าอ้าวคาดหวังอีกอีกแหละว่าแบบอยากให้เห็นอะไรที่
ไม่รู้สึกเลย
เออศูนย์สามเราจะเอาอะไรมา
มันโอ้โห
ดีดีดีใจ
เออศูนย์
โชว์
ที่เขาชอบเพราะว่าจริงๆ
สามอะ เออ
หลักๆการทำคอนเสิร์ตของผมมันค่อนข้าง เราก็เอาที่เราอยากทำอ่ะ
อืม
เออมันก็คือสนอง need ผมอะไรเงี้ยผม
ค่ะ
ผมอยากเห็นคอนเสิร์ตอะไรอะไรเงี้ยเริ่มแรกอย่างปีแรกๆเราก็เริ่มจากการที่ จะเป็นไปได้ไหมถ้าถ้าเราเล่น Impact ในราคาบัตรที่แบบไม่ถึงหมื่น ไม่ถึง
อืม
แปดพัน เราขอแบบ เจ็ดพัน ได้ไหม
อืม
อะไรเงี้ยซึ่งซึ่งมันเราก็พยายามทำสิ่งนั้นนะซึ่งแน่นอนว่ามันสวนทางความเป็นจริง เพราะว่าในการทำ production ต่างๆ มันใช้ทุนเยอะมากครับ มันใช้ทุนเยอะมาก แต่ว่านนท์ว่านนท์โชคดีอย่างหนึ่งมั้งคือนอกเหนือจากอิสระในการทำงานที่ได้รับจาก LOVEiS คือความเชื่อใจจาก sponsorship ในคอนเสิร์ตครับ ทุกท่านเลยทุกคนมามาโดยการที่แบบว่า ไม่อะไรเลยขอให้มันสนุกได้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยแบบเขาก็อยากจะมาขอบคุณแฟนๆหรือว่ามีทั้งแบรนด์ที่เราเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าเป็น partnership ที่เราเข้ามาตกผลึกร่วมกันสปอนเซอร์ทุกคนน่าชื่นชมมากครับ แล้วเรารู้สึกว่าคอนเสิร์ตเนี้ยเราไม่ได้มองเหมือนทุกปีแหละ เหมือนทุกปีเราเราไม่ได้คิดว่ามันจะมี อี พี ต่อๆไป แต่ว่าตราบใดที่ผู้คนยังยังอยากให้มันคงอยู่ไว้อะมันมันมันก็จะเกิดขึ้นเหมือนเหมือนที่ทุกคนบอกว่าเอออยากมีชีวิตอยู่เพื่อจะเช็คอินในทุกๆ อี พี ไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้
เอออย่างวันนี้แค่แถลงข่าว
อย่างเมื่อกี้พูดถึงราคา อยากรู้ว่าพี่ว่ามีสาม
ราคาบัตรสูงสุดเท่าไหร่
ราคาบัตร
เท่าไหร่
สูงสุดเจ็ดเจ็ดพันหกพันห้าเหรอเออเราลงไปอีกใช่เราลงไปอีก
เอาถูก อ่าแต่ถูกสุดก็คือสามร้อย
แล้วก็มี ถูกกว่านั้นอีก
สามร้อยสามสิบสาม
ไม่ได้เดือดร้อนไง
อันนี้คือเล่าหรืออวดรวยหรือยังไงคะ
อ่า
ไม่หลักๆคือมันลดอย่างมีนัยยะครับผมลดส่วนหนึ่งคือแน่นอนว่าในในแง่ของ
อ่ายังไง
point ปีก่อนนั้นนี่คือการที่ทุกคนต้องเดินทางทุกคนต้องมีค่าที่พักยิ่งบางคนบินมาจากต่างประเทศมาเพื่อดูมีแฟนๆที่เป็น inter fan ด้วยอะไรเงี้ยก็จะ save ตรงนี้ไปได้มากรวมไปถึงคนที่เอาง่ายๆเลยคือโดนบัตรผี up ราคา ซึ่งผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าบัตรผีทุกสำนักจะไม่ใช้ช่อง gap นั้น
เออ
ในการ up ราคาขึ้นไปอะไร
เออ
อย่างราคาสามร้อยอยากรู้ว่าจำนวนบัตรมันมันเท่ามันเยอะแค่ไหน
ก็จริงๆเราแจกทุกรอบครับเราเราจะมีอย่างเงี้ยให้เล่นทุกรอบแต่ว่าเราจะกดได้แค่เอ่อของรอบ presale ครับ รอบเขาเขาเรียกว่าอะไรนะ presale เออใช่ขอโทษทีครับเพราะทำปีแรกเหมือนกัน presale presale วันที่สามกรกฎาคมนี้ครับใช่ใช่เราเราจะให้เล่นกันตรงนั้นแต่ว่าหลายๆคนก็ดูตื่นเต้นมากๆเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าโอ้ถ้างั้นเยี่ยมเลยหนูจะได้ไปหาที่พักใกล้ๆหนูจะได้เอาเงินตรงนั้นไปลงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอย่างสามร้อยสิบสามนี่คือนั่งบนหลังคาหรือว่ามีที่นั่ง คนสงสัยไงเพราะด้วยราคา
จริงๆเราให้นั่งใต้เวทีนะ
เออไม่ต้องเห็นเลย
ให้ดูทีมงานทำงาน
โอ้ ดูที่กว่าเบื้องหลังนี่คือเบื้องล่าง
ไม่ไม่ไม่เราเล่นเอาจริงๆก็ยังไม่ได้นึกไม่ได้นึกว่าสามารถก็คือเราให้ได้รับ benefit เท่ากัน
อ่า
กับบัตรแพงสุดอะไรเงี้ยแต่ว่าถือว่าให้ทุกคนได้แบบมาสนุกกันอะไรเงี้ยผมผมรู้สึกผมอยากให้คอนเสิร์ตนี้มันสนุกกันตั้งแต่กดบัตร
อืม
โอเคไม่ไม่ไม่ทราบว่าในแง่อื่นๆยังไงแต่ว่าเราอยากให้ทุกๆไอเดียที่เราสามารถทำได้ภายในสิทธิ์ของเราอ่ะให้ทุกคนได้ได้สนุกกันแล้วก็อยากขอบคุณแหละครับผมว่าตัวผมที่ ยังอยู่ทุกวันนี้ก็อยู่เพราะว่านี่แหละเอ่อแฟนๆทุกๆคนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆศิลปินที่มาในงานวันนี้ทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในเรื่องของระบบหลังบ้านล่ะคะที่แบบสามร้อยสามสามบาทมันต้องมีการแข่งขันสูงมากพี่นนท์จะเตรียมยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ตรงนั้นเหรอตรงเราพยายามทำในส่วนของเราให้ได้มากที่สุดอะแต่แต่ในส่วนของที่เหลือเนี่ยก็
อืม
ขึ้นอยู่กับแฟนๆแล้วก็อยากให้ทุกคนอ่านกติกาให้ละเอียด
อืม อืม
อ่านรายละเอียดให้ละเอียดขึ้นไปอีกเออช้าๆใจเย็นๆ
อืม เออ
แล้วก็เมื่อได้ที่นั่งที่ต้องการแล้วให้รีบโอนเงินนะครับ เพราะว่ามันมีหลายๆคนที่รอที่นั่งนั้นอยู่ในในวันที่กดจริงๆอะครับก็ก็ก็จะมีระบบนั้นด้วยที่แบบว่าหลายๆคนกดไปแล้ว
เออ อืม อืม
ตรงนี้ดีไหมนะ
อืม
กดไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปแลกกันอะไรก็ได้ค่อยว่ากัน
อ่า
อยากให้กำลังใจแฟนๆอะไรใน
เออ ประมาณ
แล้วอย่างบัตรผีอ่ะ
วันกดบ้างอ่ะ
ให้กำลังใจยังไงอะก็
แนะนำแนะนำแนะนำ
เออแนะนำเลยเพราะว่าทุกคนมัน
แนะนำ
หรือว่าไม่ต้องสวด
เหมือนแบบเป็นศึก
ขอให้
มนต์
ที่เอาเป็นเอาตายแล้ว
โชคดีครับ
อ๋อแค่นี้เหรอ
สั้นๆอ่า
ขอให้โชคดีผมพูดอย่างนี้ทุกปีเพราะว่า
เออ
เราก็อยากเจอทุกคนที่ที่อยากเจอทุกคนทุกคนมาด้วยความรู้สึกดีอยู่แล้วกับเราอ่ะไม่งั้นเขาก็คงไม่เสียตังค์มาดูใช่ไหม
อืม
เหมือนเหมือนตัวผมเหมือนกันตัวผมก็อยากเจอแฟนให้ได้มากที่สุดเราก็ทำในส่วนของเราได้แล้วก็คือราคาลดลงมาจากพี่จี๊บพี่หญิง sponsorship ทุกท่าน support เต็มที่หรือตัวผมเองที่ ยอมเพิ่มรอบทั้งที่รู้รู้รู้ว่าร่างกายก็น่าจะหนักขึ้นในการเล่นเพราะ เราก็ไม่ได้เป็นแค่คนเล่นคอนเสิร์ตเฉยๆเรา
อืม
คิดเราร่วมไอเดียเราตั้งมันขึ้นมา
อืมในส่วนของบัตร
แบบนี้เราต้อง
พยายาม
ผีล่ะเราจะมีแนะนำอะไรไหม
โอ้อันนั้นต้องถามต้องถามผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยครับผมก็ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่มาถามผมผมก็อาจจะตอบได้ไม่ตรงจุดอะไรเงี้ยใช่
อ่าอ่าอ่า
สามรอบเราเตรียมร่างกายยังไงอะคะ
สามรอบเหรอตอนนี้ผมก็เริ่ม กินอาหารห้าหมู่นะ
อืม
ปกติกินกี่หมู่
หมู
อ่ากินกินกี่หมูคะ
หมูกรอบหมูหมูทะ
หมู่หมู่
เออ
หมูชาบู
คนละ เอออันนั้นไม่มู
หมู่
อ่า
หมูอันนี้เราได้อะไรนะ
ห้าหมู่หมู่ไม่ใช่
ห้าหมู่
ห้าหมูก็คือห้าหมู
หมู
ห้าหมู่
ครับ
อ๋อห้า
อ่า
อืมคนที่ไหนกันเนี่ย
เออหลักๆก็ก็พยายามที่จะดูแลตัวเองมากขึ้นครับ limit งานของผมในแต่ละเดือนมากขึ้นละแล้วก็บวกกับตั้งแต่คอนเสิร์ตมันมันต้องทำ เอ่ออัลบั้มด้วยครับซึ่งเราพยายามจะจบอัลบั้มให้ทันในปีนี้
อ่า
อะไรเงี้ยแต่แต่น่าจะหลังคอนเสิร์ตนะน่าจะหลังคอนเสิร์ตแต่คิดว่าน่าจะมีหลายๆเพลงที่ที่ทุกคนน่าจะได้ฟังที่นั่นเป็นที่แรก
อืม อืมเอาอย่างใน part ของที่จอดรถอยากให้อธิบายตรงนี้ว่า
ครับ
ยัน
ในสุด เราจะใช้องค์พ่อนนทนนท์
<laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่ไปเล่นเอ่อไวรัลนี้อย่างสุรุ่ยสุร่ายซึ่ง
ที่จริงเราเคยใช้ได้ผลกับเรามะ
ไม่เคยเลย
มีวิธีเรียกไหมว่าขับเข้าไปปุ๊บเรียกเลยนนทนนท์
ไม่มี ไม่เคยเลย
อ่า
ไม่ไม่เคย work ไม่ไม่ต้องเอ่ยเรานั่งอยู่ในรถแท้ๆเราเรายังไม่มีที่จอดอ่ะถ้า
เออ
ถ้างานเขาไม่ได้ล็อกป้ายทะเบียนไว้ให้เวลาเราไปทำงานอะไรเงี้ย
เออ เออแสดงว่าเราก็วนหลายรอบเหมือนกัน
ก็วนเหมือนกัน
อ่า
เงี้ยวนๆไปจนบางทีตูดไปชนอาคารจอดก็มี ก็มีเหมือนกันเออ
เออครั้งนี้ก็เลยจัดที่จอดรถมาให้
ใช่ครับเป็นเป็นยันเลย
อ่า
ก็เหมือน ให้ได้เล่นกันแหละสนุกสนุกมันก็มันไม่จำเป็นแหละแต่อยากท
ทุเรียนทอดด้วย
เออ
ำก็ไม่จำเป็นทุเรียนทอดก็ไม่จำเป็นแต่อยากทำ
ที่จะได้กินในคอนเสิร์ต
อ่า
เพราะว่าชอบสีเหลืองปีนี้ชอบสีเหลือง
อ่า
สีเหลืองมาแรง
ก็เลยไปไปอุดหนุนน้องอะไรเงี้ยครับไปอุดหนุนน้อง
เออ
เหมามาให้กินทั้งคอนเสิร์ต
เป็นดูน้องน้องมาเข็นทุเรียนขายอยู่ในงานโอลิป๊อป
คุณสู้ชีวิตเหรอ
เด็กสู้ชีวิต
เออ
เราก็เลย
เด็กสู้ชีวิตเด็กน่า
เราก็เลย
เขาเขาเขาให้
สงสาร
support
ราคาส่งหรือให้ราคาปลีก
อ๋อเดี๋ยวต้องไปถามน้องเลยต้องไปถามน้องเลยแต่ตอนนี้ทีมทีมงบก็ดูคิ้วขมวดติดอยู่เหมือนกัน
เออ อ่า อ่า
เขาน่าจะแพ็คเยอะ
ใช่
เออ
ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าเราช่วยน้องหรือเราไปให้น้องเชือด
<laughs> ซึ่งจริงพอฟังหมดแล้วคือเหมือนเราคอนเสิร์ตนี้เราไม่หวังกำไรเลยเนอะ
ก็จริงๆทุกปีมันก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้น
อ้าวเหรอแต่ว่าบัตรโซเอาหมดเลยนะ
มันไม่มีคือคอนเสิร์ต production ขนาดนั้นกับราคาเท่านี้ครับผมว่านี่มันก็ตัวขาดกันแล้วนะ
อ่า
ใช่แล้วก็ผมก็ยังคงเป็นคนแบบนั้นแหละ ผม ผมว่าผมโชคดีมากมั้งที่มี แฟนๆเอ่อคอย support อยู่ตลอด
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเอ่อผมโชคดีมากที่ผมมีสปอนเซอร์ที่เชื่อมั่นมากเราบอกว่า เอ่อตัวเลขเราอาจจะไม่ได้คุยกับมันเป็นหลักนะเรา
อ่า
อาจจะเน้นตัวโน้ตหรือเน้นความสุขที่มันเป็นรูปร่างอะไรเงี้ย
อืม
ลูกค้าทุกคนแบบ happy มาก็อยากให้แฟนทุกคนแบบไป support ทีมงานกับสปอนเซอร์ของเราทุกท่านผมผมรู้สึกอย่างนั้นมาตลอดการการทำคอนเสิร์ตสำหรับผมมันไม่ได้ทำเพื่อตัวผมอะ เออมันคือทำเพื่อแบบเพื่อเรากับคนดูด้วยกันทั้งคู่เพราะมันเป็น บางคนนี่คือโกปักมานี่เขาบอกเลยว่าเขาอยากมีชีวิตอยู่แบบดูทุกๆ อี พี ไปเรื่อยๆอ่ะเหมือนสะสมไปเรื่อยๆบางคนเก็บ
อืม
เก็บตั้งแต่โปสเตอร์เก็บตั้งแต่ paper shoot ของงาน อี พี แรก อะไรอย่างเงี้ยผมผมรู้สึกว่าใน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 ยุคนี้ตอนนี้ที่โอเคมีเพื่อนๆที่เริ่มทำคอนเสิร์ตกันแล้ว
อืม
เริ่มคอนเสิร์ตแรกคอนเสิร์ตสองกันแล้วเราเราเดินทางมาถึงคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งที่สี่ของเราแล้วเนี่ยเราก็เพิ่มรอบขึ้นมาเป็นสามรอบ ผมว่าผมผมเลยจุดนั้นไปมากเลยอ่ะแล้วก็เลยเลยจุดที่ต้องถามว่ามันจะได้อะไรอ่ะนอกจาก ผมรู้สึกผมทำคอนเสิร์ตแล้วผมให้อะไรได้บ้าง
อืมอย่างเมื่อกี้พี่โอ๊ตแซวว่าเราจะได้เห็นโอ้เอ้ยไม่นนท์จะน้อยชิ้นขึ้นทุกคอนเสิร์ต
ก็แปลว่า detail
เราจะได้เห็นความเซ็กซี่
อ่
เออ
หรอ
าความเซ็กซี่สักอย่าง
ใช่ เออ
อ่ะ
อ่า
ก็
เออ
ผมว่าผมชอบผ้าเยอะๆนะมัน
คาดหวังนะ
เออ
สุรุ่ยสุร่ายกว่า
อ่าแต่ที่ผ่านมาเราก็เริ่มน้อยชิ้นแล้วก็ลึกลงเรื่อย
เหรออ่า
อ๋อไม่มันไหลเอง ซิปใช่ไหมมันไหล
แต่แฟนๆเขาก็รอดูอยู่นะคะ
บางทีรังดุมมันอาจจะแบบ อาจจะ ยืดนิดนึงผมชอบดึงแรงอะไร
อ๋อไม่ได้ตั้งใจโชว์
ไม่ไม่ไม่
เปลี่ยนไปสุรุ่ยสุร่ายเครื่องประดับก็ได้
อะไรนะ
เปลี่ยนไปสุรุ่ยสุร่ายทางเครื่องประดับแทนก็ได้
แล้วก็เสื้อผ้าก็น้อยชิ้นแทน
นี่ก็ก็ก็ใส่มานิดเดียว
เอออ่ะอ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ไปเจอในซอกหมอนพอดีครับ
เออ
ใช่ก็เลยใส่มา
แล้วให้สมถา
อืมให้สมฐานะ
เออ
นี้
ตกใจมากมืดมากเมื่อเช้าตื่นมาก็เลยเผาแบงค์พัน
เออเพื่อเพื่อเพื่อจุดแสงเหรอ
ก็ก็เลยเจออันนี้ใช่
ไม่รู้จะโปรยเงินในคอนเสิร์ตไหมทุกคนคาดหวัง
ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้แสงจากการจุดเผานี่เราไม่ไม่เจอเลยนะ
อืม
ๆ
เครื่องประดับ
โปรยเงินในคอนเสิร์ตเป็นไปได้ไหมคะ
เออ
โปรยเงินเหรอครับโปรยได้แต่ผมว่าน่าจะผิดกฎหมายดังนั้นเดี๋ยวอาจจะดูอาจจะดูสกุลเงินอื่นๆแล้วกัน
เออ สุรุ่ยสุร่ายไง อ๋อ
แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนไปสนุกแหละครับไม่ไม่ต้องคาดหวังอะไรเหมือนทุกปีเหมือนทุกปีเพราะว่าเท่าที่ดูคนดูก็ผิดหวังทุกปีในแง่ของการที่ว่าคาดหวังว่ามันจะมีแบบนั้นมันจะมีแบบนี้แล้วมันไม่ตรงเลยก็
อ่า อ่า อ่า
จอยจอยสนุกครับปล่อยให้ความเครียดมันเป็นของผมแล้วก็ทีมงานทุกคนเองแต่ว่าอยากให้รู้ว่าทุกคนตั้งใจมากแล้วก็สนุกอ่ะสนุกตั้งแต่วันนี้เราเริ่มเปิดตัวกันจากที่เรือเลย
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยแค่เริ่มเราก็ไม่ได้ยินสัญญาณจากทางนู้นแล้วว่าให้ออกตัวตอนไหนแล้วเรือก็จอดนานมาก
อ๋อ อ่าซึ่งเราก็หมุนอยู่อย่างนั้นไป
ใช่
อ่าแสดงว่าคอนเสิร์ตนี้คือลงทุนเยอะที่สุดตั้งแต่จัดมาสามครั้ง
ตกกระจายมาก สำหรับผมผมคิดว่าใช่ผมคิดว่าใช่เพราะว่าผมไม่กล้าเข้าไปยุ่งเรื่องเงินเลยตอนนี้
ทำไมอะ
กับกับสิ่งที่เราคิดหรือเราทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ก็หวังว่า หวังว่าผมว่าแฟนๆทุกคนรู้สึกแหละว่าผม Love is Entertainment เอ่อ Love is Showbiz หรือว่าเราไปถึงสปอนเซอร์ทุกคนตั้งใจให้
อืม
เราตั้งใจทำเราเราให้เราสร้างมันด้วยความประณีตมอบให้ด้วยความรักเหมือนเหมือนที่ทุกคนดูแลเรามาตลอด
อืม
สิบสอง ปีเข้าปีที่
อืม
สิบสาม
อย่างการที่เราไปดูคอนเสิร์ตพีพีบิวกิ้นรับแต่งงานมาเนี่ยเป็นการดูงานด้วยไหมคะ
อ๋อ เป็นการดูงานผมไม่
ไม่ถึงดู ดู
ดูงาน
ผมไม่จริงๆผม
งานอะไร
ดูงานอะไร
ดูดูงานคอนเสิร์ตไงคะ
ผมไม่ไม่ค่อยชอบไปดูคอนเสิร์ตใครเลย
อ๋อดูงานคอนเสิร์ต
อืมเพราะ
เออ
แต่ว่า
อะไรคะ
เอ่อพีพีบิวกิ้นค่อนข้างมัดมือชกครับ
เขาทำยังไงบ้างคะ
เขามาเชิญชวนหรือว่าเขา
เราเล่นคอนเสิร์ตพี่แอมด้วยกัน
อ๋อ
แล้วเขาก็ชวนทุกวันชวน
อืม
อ่า
ด้วยตัวเองมาชวนด้วยตัวเองแล้วก็ ผมก็คิดในใจว่าเฮ้ยเรา เป็นพี่แบบไหนนะถ้าบ่าวสาวมาชวนด้วยตัวเองแล้วเรา
อา
เออ ทำไมเราคิดว่าเขาเป็นบ่าวสาวก่อน
แล้วเราแล้วให้คิดเป็นอย่างอื่นนะฮะเราไปงานแต่งนะฮะเราไม่ได้ไปคอนเสิร์ตแต่ก็ค่อนข้างตลกเพราะว่าผมค่อนข้างไป
อา
late นิดนึงเพราะเราเพิ่งเสร็จจากอีกงานหนึ่งใช่ไหม
อืม
อ่า
เออ
ไปถึงซีนแรกก็คือเป็นซีนที่บิวกิ้นกับพีพีร้องลูกทุ่งอ่ะแล้วผมก็
<chuckles>
confuse นิดหน่อยว่าเรามางานแต่งใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นไงบ้างคะในงานนี้?
ก็ดีนะครับผมก็คงจะไม่ชงอะไรให้มากนะครับ
เออ ททำไมเหรอจ๊ะ?
ใช่ขับรถตีทำให้ผิดหวังนะฮะแต่หลัก
อ่า
เออๆ
ก็เป็นเป็นสองเป็นเป็นน้องเป็นเพื่อนสองคนที่ผม
<chuckles>
อ่า
อืม
ทำงานแล้ว ผมรู้สึกสนุกอ่ะ
อ่า
เออ
เออ
อย่าง
เอ็นดูแบบสองคนนี้
อย่างเวลาเราไปร่วมงานเราอยากมีคำอวยพรให้บ่าวสาวยังไงบ้าง
เออ
รักกันนานๆมีลูกมีหลานหรือว่ายังไง
ก็จริงๆก็อวยพรเขาไปแล้วในงานเมื่อวาน
ยังไงบ้าง
ว่าแบบก็ขอให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองหน้าศาล
<chuckles> เขาบอกว่าหน้า สาม เลยเหรอ?
ใช่เพราะเขาก็ตีๆกันบ้างตีๆดีๆกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
มีสิทธิ์จะชวนมาเป็น guest บ้างไหมอ่ะ
ดีๆผมว่าคู่ที่มันทรงๆเงี้ยมันสนุกดีนะ
อ๋
อืม
ใช่ใช่
อ
มีสิทธิ์ชวนมาเป็น guest ไหมคะ
มีสิทธิ์ไหมเหรอจริงๆพีพีเราชวนมาแล้วใน อี พี ที่แล้วครับ
อ
อ่า
แต่เดี๋ยวบิวกิ้นเดี๋ยวดูอีกทีเพราะว่าอย่างคอนเสิร์ตนี้ก็บิวกิ้นค่อนข้างบังคับมา
า
อ่า
อืม
อ่า
ค่อนข้างบังคับมาอะไร
เราก็จะบังคับเขามาของเราเหมือนกัน
เราก็จะบังคับเข้ามาเหมือนกัน
บังคับเหรอจริงๆกิ้นกิ้นมาอยู่เรื่อยๆนะคอนเสิร์ตเรา อี พี ศูนย์สองก็เหมือนเจอนั่งอยู่กับพี่เบลอะไรเงี้ยใช่ใช่
ค่ะ ขอ ขออนุญาตถามค่ะ คือคนก็โฟกัสไปว่าการที่ไปงานแต่ง แล้วพี่นนท์ก็ไปเป็นคู่ ๆ ด้วย เห็นว่ามี
อืม
อะไรนะฮะ
มีสักคนไปเป็นเพื่อนใน
เออ
อ๋อก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดแปลกอะไรนะฮะก็เป็นเรื่องปกติอ่ะเป็นเรื่องปกติอะฮะ
คอนเสิร์ต อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็คือ ก็คือการเอา คนรักไปดูคนรักอีกคู่เหรอคะ?
อ๋อโอ้ผมไม่ได้เตรียมจะถามคำถามนี้เลยนะฮะ
อืม
เราเขินมาเพราะกล้องก็
อืม
แผ่นมาพอดี
แพลนเลย
ไม่ไม่ไม่อะผมไม่ได้มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องผิดปกติเออผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติทั่วไปแล้วก็ตัวผมก็อายุยี่สิบเก้า
อืม อืม
แล้วก็ในใน part อื่นๆหลายๆคนน่าจะเห็นเราในบนคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยจริงๆมันก็มี
อืม
part อื่นๆอีกที่เราเป็น
ค่ะ
เป็นลูกของพ่อของแม่เป็นพี่เป็นน้าอะไรอย่างเงี้ยหรือการบทบาทของการเป็นแฟนแล้วก็มันก็เป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม อืม ซึ่งแฟนๆ ซึ่งแฟน ๆ ก็เขินมาก ๆ ค่ะเชียร์
เขินมากๆแหละครับก็
ใช่
ขอบคุณหลายๆคนที่หวังดีไปป่าวประกาศให้โดยที่
<laughs> อ้าว เหรอ
ผมไม่ได้ร้องขอนะครับ
<chuckles>
จริงๆเราเขินมาเพราะกล้องมันแพนมามันไม่ได้แคบ
ก็
อืม
แค่เรามันขยาย
ไม่นะผมผมไม่ได้นึกว่าแบบ คือผมผมใช้ชีวิตปกติมั้งผมไม่ได้รู้สึกว่าผมปิดหรือผมเปิดผมมองแค่ว่าณตรงนี้ผมไม่ได้อยู่บนเวทีผมใช้ชีวิตปกติแล้วผมผมมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตแบบนี้อะไรเงี้ย
อืม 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 ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็ต้องขอบคุณแบบแฟนๆแหละครับเขาให้สเปซพื้นที่มากๆอะไรเงี้ยคือจริงๆแต่ละคนน่าจะเห็นอยู่เรื่อยๆเนี่ยผมก็ลองผิดลองถูกในใน
อืม
part ต่างๆของชีวิตเป็นเรื่องปกติครับใช่ใช่
อยากถามอีกหนึ่งคำถาม
ก็ขอบคุณที่อยากทราบเรื่องนี้นะครับ
ค่ะรู้สึกไงบ้างที่แบบเวลาเราร้องเพลงหรือจัดคอนเสิร์ตเงี้ยหลายๆคนอย่างแฟนๆเองรู้สึกแบบเฮ้ยมันฮิวใจคุณเป็นอีกหนึ่งคนที่
จริงเหรอ
เออฮิวใจพวกเขาอะค่ะ
ไม่รู้สึกเลยสำหรับผม
แล้วแต่ละเพลง
เครียดทุกปีผมเรียกการทำคอนเสิร์ตเหล่า
แล้วแต่ละเพลง
เออ
นี้ว่ามหกรรม depression เลยคือการ
กดดัน
ทีมงานเครียดครับทีมงานกดดันเพราะว่า คอนเสิร์ตเอาแค่ราคาบัตรเท่านี้แต่ production เท่านั้นน่ะ
อืม
มันก็ต้องคำนวณแล้วว่าเราจะใช้มันยังไง แต่พอเป็น อี พี นี้ก็ค่อนข้างที่จะสนุกขึ้นมาได้มากขึ้น ทีมงานก็ผ่อนคลายไหมนะ
ทำไม
ก็จริงๆมันก็จะเครียดเข้าสู่อีก stage หนึ่งอ่ะ
อืม
อีกอีกสเกลหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะเรา up scale ในของ production ด้วยอะไรเงี้ยครับใช่
เออ
อันนี้เป็นลางดีไหมนะ
รังดีรังดี
ดีค่ะ
โอ
รังดี
ดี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 
เคลมแรงเป็นปกติเฮ้ยแต่ฝนไม่ตกนะ
อ่าใช่ฟ้าพัดมาช่องลมช่องลม
เออ
ฝนไม่ตกเลยประหลาดมาก
เออ ไม่แต่ละคนมองว่าพอคอนเสิร์ตมันจบไปคือเหมือนนนท์เอาอยู่ทุกคอนเสิร์ตมันคิดอย่างนั้นป่ะมีคำ
เออ
ผมเหรอผมผมไม่ได้รู้สึกว่าผมเอาคอนเสิร์ตอยู่อะไรหรอก ผมรู้สึกว่าผม เราตั้งใจคิดคอนเสิร์ตมาอย่างดี เราตั้งใจทำคอนเสิร์ตนี้ ทีมงานทุกคนทุ่มเท การทำคอนเสิร์ตหนึ่งคอนเสิร์ตนี่คือการการที่ผมและทีมงานทุกคนเอาอายุขัยเข้าไปแลกอะมันคืออย่างนั้นเลยครับมันมันมันคืออย่างนั้นเลยคือ สิ่งที่ผมคุยกับอย่างอย่างพี่ที่ทำงานด้วยกันอย่างพี่พลอ่าที่เขาเป็น show designer ก็คุยตลอดว่าคนที่ทำงานกับเราเนี่ยเขาจะเก่งขึ้นแน่ๆเลยนะ แต่เขาจะเป็นซึมเศร้าไหมเพราะว่า
<chuckles>
มันยากมากมันมัน challenge ในหลาย ๆ อย่างเลยครับ
ในฐานะที่เรา
อ่ะแล้วในส่วนตัวของนนท์เองอะ
อืม
เครียดไหมกับการที่เราร้องเพลงเดิมๆในคอนเสิร์ตใหม่
ผมไม่รู้สึกเครียด เพราะว่าบางทีถ้าผมไม่รู้สึกอยากร้อง ผมก็ได้ยินแฟนๆร้องแทนอยู่ดี
อ๋อแฟนก็จะช่วย
ใช่แต่ว่าผมว่าส่วนหนึ่งคือการที่ผมทำสิ่งนี้ด้วยความรู้สึกใหม่อยู่ตลอด เพราะเราไม่ได้ไปเจอคนดูแบบหน้าเดิมทุกคนอ่ะ เราจะมีเคมีจากหลาย ๆ ที่อะไรครับบางทีก็จะมีแฟนๆจากหลายศิลปินในในคอนเสิร์ตที่เราไปเล่น ในคอนเสิร์ตที่เราไปเป็น guest หรือว่าใน festival ต่าง ๆ ที่เราไปเล่น มันผมว่าสิ่งที่พวกเขาให้ผมอ่ะมันมันไม่ใช่สิ่งเดิม
อืม
อืมผมเลยไม่ได้รู้สึกว่า ผมทำสิ่งเดิมด้วยความรู้สึกใหม่สักขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่แน่นอนว่าระบบขั้นตอนการทำงานเนี่ยมันต้องเหมือนเดิม
ๆอืม
เพราะว่ามันมันเต็มไปด้วย
อืม
standard ที่เราต้องทำให้ได้
อืมอืม
ก็ก็ในแง่ของคอนเสิร์ตก็เครียดแหละผมว่านะ เป็นปกติเป็นความเครียดที่ดี
อืม อย่างสามวันสาม guest เลยไหมเปลี่ยนไปทุกๆวัน
เปลี่ยนหมดเลยไหมคะคิดว่า
ก็อืมผมคิดว่าผมก็ยังคงเหมือนเดิมในในในทุกๆปี
นนท์มองเลยอ่ะ
อืม
ในกำลังดูอยู่ว่าเมฆมันเริ่มดำๆอะ
อ๋อมันมืดไงหกโมงกว่าแล้ว
เออใช่ราหูอมมะเนี่ยเหรอ
ใช่ ไม่อมราหูเคลื่อนแล้ว
ไม่ออกไม่ออก
อืมผมรู้สึกว่าก็คงเหมือนคอนเซปต์ของทุกๆปี เราจะไม่ได้พูดถึง guest มาก
อืม
แล้วก็ผมผมสนุกทุกครั้งที่แฟนๆไปเจอที่นั่น
อืม
สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกเลย แล้วก็ไม่รู้จะเป็นไปได้ไหมคือการที่เอ่อไม่อยากให้ spoil guest สำหรับใครที่ดูรอบแรกๆ เอออะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแต่ก็คิดว่ายากนะ
อืม
เพราะว่าคนไทยเรา
โซเชียล
ก็สุด
เออ
เอ่ออยากให้โดยที่ไม่จำเป็น
อ่า
ๆ
ยืนยันว่าระหว่างร้องกับระหว่าง talk อันไหนเยอะกว่ากันเพราะหลายคนคาดหวัง talk
มันคือการ expand อะสำหรับสุรุ่ยสุร่ายใช่ไหม
อ่าก็อธิบายเนาะ
กี่ชั่วโมงดี
แต่พูดสุรุ่ยสุร่ายผมว่าก็คงไม่ใช่มั้งคนดูก็หลับพอดีมั้ง
คิดว่าคอนเสิร์ตนี้กี่ชั่วโมงดีคะพี่นนท์
ใช่ อ๋อรอบที่แล้วเราทำสคริปต์ไปสองชั่วโมงครึ่งเล่นจริงสี่ชั่วโมง รอบสุดท้าย
อ๋อ
รอบท้ายสี่ชั่วโมงนี่คือทีมงานหลับรอ หลับรอตื่นมาแล้วก็พบว่าอ๋อเพิ่งเข้าช่วงสุดท้าย
จบ
เอ่อจะมีทุบ
อ๋อ
กำลังจะเสร็จ
สถิติเดิมไหมคะ
มาผมว่าไม่ใช่สถิติที่ควรทุบครับ สงสารคนดูด้วยแต่แต่รอบสุดท้ายตอนนั้นที่เราเล่นไปสี่ชั่วโมงเลยมัน
<laughs> อ๋อโอเค
เราถามคนดูแล้วว่าอยากรีบกลับไหมซึ่งคนดูไม่รีบกลับทั้งที่วันถัดไปเป็นวันจันทร์อะไรเงี้ย
อ่า
ก็ขอบคุณมากที่ spoil ผมแต่ว่าแต่ว่าครั้งนี้ก็จะจะทำให้มันรัดกุมมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็เข้าใจเรื่องเวลาทุกคน
อ่ะสุดท้าย อ่ะสุดท้ายพี่นนท์ฝากกดบัตรยังไงมีทั้งมีรอบไหนบ้างเรา
ก็เราจะมีสิ่งที่เรียกว่า pre-sale เข้ามาครับแล้วก็จะมีในส่วนของกิจกรรมต่างๆในแง่ของ benefit ที่จะได้ทักทายกันหลังจากเสร็จคอนเสิร์ตหรือว่าได้พูดคุยกันหรือมาถ่ายรูปรวมกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปติดตามกติกาได้เลยเราจะเริ่มกดบัตรเอ่อ pre-sale นะครับในวันที่สามกรกฎาคมนี้ แล้วก็เอ่อในรอบเซลล์ปกติ ก็จะมีวันที่ห้ากรกฎาคมนี้นะครับย้อนกลับไปที่วันที่สาม pre-sale นะครับเราจะมีบัตรราคา หลักร้อยด้วย
อ่า
ลืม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 
เออ
คิดไว้แล้วก็ลืมอ่ะสามร้อยสามสิบสามด้วยนะครับก็ถือว่า อยากทำให้อยากทำให้ทุกคนก็คิดว่าน่าจะยังไม่มีใครทำกับการเล่น Impact แล้วบัตรราคาแค่หลักร้อย หรือซึ่งปีนี้บัตรแพงสุดเราก็ถูกลงไปอีกจาก เจ็ดพัน เราเป็น หกพันห้าร้อย แล้ว ก็คิดว่าถูกกว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าเรารับมาเราก็ หกพัน แล้วนะครับ
ไม่บอกผ่าน
ใช่ใช่รับมาก็ หกพัน แล้วก็ยังไงไปกดบัตรได้วันที่สามและห้ากรกฎาคมนี้นะครับ สิบโมงเช้า สิบโมงเช้านะครับทาง The Concert Application นะครับแล้วก็เจอกันวันที่ห้า หก เจ็ด กันยายนนี้นะครับเตรียมตัวให้พร้อมครับวางความคาดหวังไว้ที่บ้านนะครับแล้วเจอกันครับ
โอเคขอบคุณค่ะ insert แป๊บนึง insert แป๊บนึง
โอเคไหมนนท์พูดรู้เรื่องไหม